ครีมทาท้องขณะตั้งครรภ์ ไขข้อสงสัยนะคะ ครีมทาท้อง สำหรับคุณแม่ทุกท่านนะคะ ใช้ครีมอะไรทาดี จะต้องเริ่มทาเมื่อไหร่ แล้วก็จะต้องทาที่บริเวณไหนบ้างนะคะ ครีมที่ใช้ทานะคะ ส่วนตัวใช้แล้วได้ผลก็คือ Baby Oil กับ นีเวียกระปุกสีน้ำเงินนะคะ ทา Baby Oil ลงไปก่อน ชั้นที่1 แล้วก็เอานีเวียกระปุกสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ แต้มเป็นจุด แล้วก็ทาให้ทั่วบริเวณนะคะ สามารถทาซ้ำได้วันหนึ่งอาจจะ 2-3 ครั้งหรือมากเท่าที่แม่ต้องการเลยนะคะ วิธีทา เริ่มทาเมื่อไหร่นะคะ เริ่มทาทันทีที่รู้ว่าท้องค่ะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยยังจะไม่ขยายออกไปมากนะคะ แล้วก็พอร่างกายมันเริ่มขยายเนี่ยค่ะ เราก็ทาครีมป้องกันไว้แล้ว โอกาสแตกลายเนี่ยก็อาจจะน้อยลงนะคะ ทาบริเวณไหนบ้างนะคะ ทาตั้งแต่ลำคอค่ะ ไปจนถึงหัวเข่า ทาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ในส่วนของแขนนะคะ อาจจะทาไปได้ถึงข้อศอกนะคะ ถ้าแม่สะดวกก็คือทามือ ไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ายิ่งเราทาเยอะเท่าไหร่เนี่ยค่ะ โอกาสที่จะแตกเป็นแผลเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะ เพราะว่าถ้าแตกแล้วเนี่ย มันจะรักษายากนะคะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ท้องแตกหรือไม่แตกนะคะ ก็คือวินัยในการทา เราจะต้องขยันนะคะ ทา ครีมสม่ำเสมอนะคะ ทาได้มากเท่าที่เราต้องการ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดแผลแตกขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ จะทำการรักษายากมากค่ะ